สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ของสาวหล้าน้อยทุกคนบ่ว่าสิเป็นภายในหรือต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของสาวหล้าน้อยอีกแล้วทุกคนเลย โดยมาพบมาพ้อกับสาวหล้าน้อยในมื้อนี้เนาะสาวหล้าน้อยก็เดินทางมาหาทางครอบครัวหนึ่งทุกคนเลย ซึ่งสาวหล้าน้อยก็เห็นแต่ในช่อง YouTube เนาะทุกคนเนาะที่เพิ่น เอาลงว่าอิหยังก็ครึ่งผีครึ่งคนทุกคนเลยซึ่งสาวหล้าน้อยก็ยังบ่ทันรู้รายละเอียดเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้สาวหล้าน้อยก็เดินทางมาพร้อมทีมงานทุกคนเลยตอนนี้ก็มาฮอดเรือนของเพิ่นแล้วเนาะ โดยแต่ว่าเรื่อง ที่มาที่ไปของเพิ่นเนาะก่อนเพิ่นสิมาอยู่จุดๆนี้เพิ่น เป็นหยังมาก่อนหรือว่า เพิ่นมีโรคประจำตัวหยังแหน่เนาะทุกคนเนาะเพราะว่าสาวหล้าน้อยก็มาหาเป็นครั้งแรกทุกคนเลย คือสมัยเมื่อก่อนเนาะสาวหล้าน้อยก็เห็นเพิ่นอยู่เพิ่นก็เป็นผู้จบผู้งามทุกคนเลย แต่ว่าเนาะมาในมื้อนี้หรือว่าปัจจุบันนี้เห็นเพิ่นใน สภาพแบบนี้สาวหล้าน้อยก็ยังบ่ทันรู้เนาะที่มาที่ไปของเพิ่นว่าเป็นหยังเพิ่นคือมาอยู่จุดๆนี้เนาะทุกคนเนาะก็โอเคเนาะทางสาวหล้าน้อยก็สิพาเข้าไปสอบถามเข้าไปโอบไปลมทุกคนเลย ก่อนอื่นก็ขอฝาก FC ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวหล้าน้อยนี่เด้อทุกคนเด้อคันว่ามีโฆษณาก็เบิ่งให้สาวหล้าน้อยนี่เด้อเพราะว่ารายได้ของสาวหล้าน้อยจากการเบิ่งโฆษณาเนาะทุกคนเนาะก็โอเคเนาะเราสิเข้าไปโอบไปลมทาง ครอบครัวของเพิ่นเลยทุกคนเลย
สบายดีแม่
สบายดีแม่
สบายดี
สบายด
โดยสบายดี
สบายดีเด้อ
ี
สบายดี
โดย
<laughs>
ว่า
เพิ่นชื่อแนวใดนี่แม่
เต้า
ชื่อต้าว
แม่ชื่ออะไร
ครับ
คำแม่คำเนาะ
แม่
อายุเพิ่นได้จักปีแล้ว
23 ปี
23 ปี คือแบบว่า
เป็นลูกสาวกกบ่เลยไดลูกจักคน
จากกก
สาวกก แม่มีลูกจักคน
ยังสามบัดนี้
สามคนทั้งหมด
ที่สี่หาเขาได้หกยัง
อืเพิ่นเสีย
เสีย
อยู่นำกันเบิดเลยบ่
เดี๋ยวนี้ยังสามนะ
แม่น
อืม
บ่ไปไทยคนหนึ่ง
โอ้
ยังผู้ชายผู้ลูกหลานอยู่นำกับผู้นี้ได้ผู้กกนี่แหละ
23
อืม
คืออั่นขออนุญาตถามเนาะ แบบว่าเพิ่นเป็นมาแนวใดคือแบบว่าจึงได้มาอยู่ในสภาพแบบนี้
เพิ่นเฮาปอก็ไป เบิดมื้อเบิดคืนแล้วไปเบิดมื้อเว้นแม่ก็เมื่อยนำ
อืม
ผูกแว่นอันนี้ใช้ล่ามโซ่แว่นบัดนี้อัดในโซ่เลยนะ ครับ อัดในโซ่นะค่ะ
อืม
เพิ่นบ่สำบายบ่ตะกี้
ทำอิฐนะแม่
ทำอิฐทำอ่อนะ
เริ่มก็จะมีอาการแบบแปลก
มีแต่การแปลกกันให้แม่อยากไป
ๆทำอิฐอะไร
อยากไปเบี้ยงไปยัง
อืม
เออ
อืม
หาเงิน
ทำอิฐอยากไปหาเงินอยากไปนู่นนี่นั่น
หาแม่
บอก บ่ให้
ตะกี้เป็นคนธรรมดาอยู่ตะกี้
หา หาก็เป็นได้จักปีแล้ว หรือว่าจักเดือนแล้ว
เป็นตั้งแต่อายุ11 12ปีตะกี้ก็
เออ
เป็นแล้วก็กินยาเช้าเช้าบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาทำเอื้อยมันเนาะ
เออ
อืม
เนี่ยได้เป็นอีก ได้2 ปี3 ปีบัดเริ่มมาเป็นอีก
โอ้กินยาช่วงแรกๆหั่นกินยาแล้วก็หยุดอาการปกติคือเก่า
อืม อืม
เฮ็ดไร่เฮ็ดนานำบ่
อืม
เออซอยเวียกซอยงานปกติเนาะช่วงแรกๆผ่านมาจักปีจากอาการแบบหนัก
อืม
เสียงสะท้อนกล้อง
ขึ้นหั้นนะ
ปีนี้นะบ่ได้เฮ็ดอีกดอก
ปีนี้คือบ่ได้เฮ็ดเลย
บ่ได้เฮ็ดเลย
ปีที่ผ่านมานี่เฮ็ดช่วยเวียกอยู่
ปีนี้หนักแม่นบ่
บ่ได้ช่วยมีแต่ไป เป็นที่แหละ
อยากคล้ายๆแบบว่าเป็นโรคซึมเศร้าบ่
อ๋อ
แบบนั้นแหละไปกวดเพิ่นก็ว่าโรคจิตโรคหยังครับบ่ฮู้นำเพิ่นเด้
อื
อืม
ม
มีปัญหาทางจิต
อืม
จิตใจจิตสำนึกอะนะ
อืม
อ๋อ
อืม
ไปหาหมอหาหยังเพิ่นบ่ให้ผูกให้มัดจ้ะ
อืม
อา
ให้ปล่อยไปตามใจว่าปล่อยไปตามใจแม่ที่มือนะ
ปล่อยแบบ
โดย
นำหาบ่ไปมัน
อ๋อ
เออนำหา ถ้าเพิ่นหลุดแต่โชคก็หลุดเฮือนโลด
โอ้
อ๋อ
ย้านแม่ทันเด้
คือกันไปนี่ไปหน้าได้เลยแม่นบ่
อืมๆ
ไปไหนเลยไปนำหาห้องไป เห็นรถคนก็ขึ้นต่อเลย
อืม
แต่รถบ้านใดบ้านยาไปตลอด
อืมๆระวังท้องกล้องเด้อระวังท้องกล้อง
โดย
ใกล้ๆเด้อยัน
อืม
เนาะเพิ่นลุกนางเพิ่นลุก
ซ้อมไก่ขันบ่
โอ้
ก็
อืม
คือ เวลาไปนี่แหม
อืม
มีบ่แบบว่าไปแบบบ่ฮู้โตบ่แบบแม่บ่ฮู้นะว่าเราไป
อืม
บ่เห็นลาวนี่
ก็เห็นบางเทื่อก็ไปเห็นแล้วก็นำแบบบ่ทันเลยบางเทื่อแล่นตลอดแม่กับน้องก็นำบ่ทัน
เออคือแล่นบ่จักเมื่อยเลย
บ่จักเมื่อย แม่ฮ้องเต้าเต้าบ่ได้สน
เออๆๆ
แล่นแบบบ่แรกก็คือสิคือแมงนั่นเข้านั่นแล่นน่ะ
เออ
ก็คือแบบว่าบ่มีความรู้สึกหยังเลยเนาะ
อืมรู้สึกหยังเลยแล่นตลอด
แบบว่าไปอย่างเดียวแม่นบ่
อืม
อืม
มาแต่บ้านพีนก็ หมดปิดก็โรงเรียนบ้านเฮาก็สอบที่แล่นตลอด
อือ
นอดตามมักจักแล่นเท่านั้น
ๆโดย ก็คือเวลาเพิ่น อาการเพิ่นขึ้นนี่เพิ่นบ่ได้ไปเฮ็ดหยังกับคนอื่นบ่เฮ็ดหยังกับสังคมบ่
ก็บ่ได้เฮ็ดหยัง
บ่ได้ทำลายหยังคนอื่น
ก็คือเพิ่นไปตามเพิ่นเองแม่นบ่
ไปตามเพลง
ไปตามเพิ่นเลยเพิ่นจะไปไสก็ไปเลยแม่นบ่
อืม ไปไสก็ไปเอาขนมน้ำห้านี่ขอกินตลอด
เออบ่ได้ลักของไผ
อืม
อืม
ติ
บ่ได้ลัก ขอเป็นผักเป็นหญ้าก็ขอเอา
อืม คันเพิ่นอยากเพิ่นก็ขอเนาะ
อืม
อือ
เออโดยๆ
และเคยมีไปทางใดบ่ที่ไกลที่สุดนั่นนะที่แม่บ่เห็นนะมี มีบ่แบบเพิ่นไปไกล
ไปไกลๆไปแบบบ่มานะ
ๆแม่น
อืม
ไปเวียง
ไปเวียง <chuckles>
ไปเวียงก็ไปเทื่อนึงกันเพิ่นไปบางเพิ่นบวชเพิ่นหยังเพิ่นก็ไป
เพิ่นทาหน้าได้บัดนี้
เพิ่นจะไปอะไรไปเฮ็ดงานนี่บ่เพิ่นไปเวียงน่ะ
เออไปเฮ็ดงาน
เออทาหน้าขาวได้บัดนี้
เฮ็ดงานตบเสื้อผ้าไปบ้านพักนะว่าได้
โดย
<laughs> ไปบ้านพักเขาตบเสื้อไว้ถอย
<chuckles>
ตบเบิดมื้อเว้นเพิ่นน่ะเมื่อย
อืม
อ๋อ
หลายชั้นเพิ่นน่ะ
อืมอือๆ
บ่ช่วงนั้นบ่ทันได้เป็นแบบนี้บ่
อืมไปโบสถ์
ช่วงไปเวียงน่ะ
ไปโบสถ์อยากไปเวียงเพิ่นอยากไป
สาวอะ
อืม
ไปโบสถ์
ไปโบสถ์อยู่บ้านเฮานี่แหละบัดนี้เพิ่นเห็นน้ำโบสถ์เห็นหยังแล้วเพิ่นอยากไล่เพิ่นว่าคือลูกเพิ่นเพิ่นว่า
เออ
อ้าว
มาอยู่นำแม่เพิ่นว่า
อืม
อยากไปเพิ่นเว้าจั่งใดก็อยากไป
อือๆ
เพิ่นเคยมีแบบว่ามีครอบครัวมีลูกมีหยังบ่
นี่
เออ
บ่มียังบ่ได้มีหยังนะ
แบบ โอ้
เออ
แต่แบบเพิ่นคิดและเพิ่นเว้าออกมาซื่อๆ
อืม
เพิ่นก็อยากไป ไปก็ปล่อยให้ไป
อืมอืม
แล้วก็
อืมอือๆ
ขึ้นรถนำเพิ่นแล้วเพิ่นแล้วไปส่ง ไปส่งก็ได้อาทิตย์หนึ่งก็มา
อืม
คือไปหาหมอนี่หาแต่แบบว่าหมออันนี้บ่หรือว่าหมอทางแบบเป่าแบบหยังก็ไป
ไปแบบมาเป่ามันบ่ได้ไปไปแบบหมอนี่แหละหมอ
หมออะไรหมอวิทยาศาสตร์
อืม
ไปกวดไปหยังนี่นะ
กินยอ
อืม
กินยา
กินยอกกินยาเอาเนาะ
ไปกวดก็บ่ได้กวดทำนั้นให้กวดเพิ่นก็ว่าบ่กวดเพิ่นว่า
เออ
เป็นแนวใด
เบิ่งเห็นอยู่เพิ่นว่าโรคนี้น่ะเพิ่นว่า
อ่ะ
ของคนผู้เก่าเพิ่นว่า
เอา
อืมอือๆ
คันปัวนี่เซาอยู่บ่
เพิ่นว่าเซาเพิ่นกินยาต่อเนื่องเพิ่นว่า
กินยาต่อเนื่องแล้วเซา
อ๋ออือๆ
เพิ่นว่ากินยาต่อเนื่องแล้วเซาเพิ่นว่าบัดบ่มีเงินไปต่อบางเทื่อ2เดือน3เดือนบัดนี้
อื ม
อ๋อก็คือขาดยาเนาะ
เออ เดือนหนึ่งน่ะไปต่อเทื่อหนึ่ง
อืม
คือไปต่อเทื่อหนึ่งนี่ใช้เงิน จักแสนจักล้าน
ไปกินนี่ก็เอื้อยเพิ่นเอื้อยบุญพาไป เบิด450,000เอื้อยบ่ได้เอาดอกค่ารถค่าลางก็
อืม
เดี๋ยวมันนั่งลงก่อน
ก็คือไปต่ออยู่ไสยา
อยู่สวรรค์โรงหมอภูคำ
อยู่สะหวันนะเขตเราพู้นบ่
ท่านหมอภูคำ
อืม
ท่านหมอภูคำ
ก็คือทุกมื้อนี้บ่ได้กินยาแม่นบ่
กินแล้วเพิ่นน่ะกิน
อืม
กินยานี่กินยาระงับบ่กินยาใช่
จักอย่างนะเฮาก็บ่ฮู้เพิ่นวางให้น่ะกิน
หมอเพิ่นวางมาก็กินเนาะ
อืมเพิ่นแต่งให้
เพิ่นวางมาน่ะกิน
อืม
อืมโดยๆ
อืม
นอนแล้วนอนแล้ว กินยา
ก็เคยแบบมีไปปัวทางไสยศาสตร์เขาบอกไปเป่าไปหยังนะ
บ่ได้ไปแต่เก่า
บ่ได้ไปเนาะ อ๋อ
มีแต่ไปทางนั้นเนาะ
มีแต่วิทยาศาสตร์
แม่น
ไปหาหมอวิทยาศาสตร์ กินยาหลวงเพิ่นบอก
แม่น
แม่นบ่
ยาหลวง
อืม บ่เคยไปเบิ่งแบบเบิ่งขันเบิ่งหยังบ่ได้ไปเลยเนาะฮะ
คือ
ไปเบิ่งคันก็ไปเบิ่งมาได้ถึงว่าเพิ่นเว้าว่าพิษหมูพิษหยังน่ะเพิ่นพิษน้ำไร่น้ำนาเพิ่นให้
โอ้
โอ้พี่ให้พี่นาให้
ให้นาให้
ไปเบิ่งหมอเบิ่งหยังหั้นบ่
ไปเบิ่งบ้านนั่นแหละบ้านใกล้บ้านหนูน้อยบ้านต้นเผิ้งบ้านนี้ก็ห้อง
อืม อืม
เพิ่นว่าไว้ไหนก็
อืม
เพิ่นท้วงอะไรได้บัดนี้
เพิ่นท่วงเตาะไข่ลงก็บ่ลงก็ติดในตอกว่าตอนเพิ่นให้แฮง
อืม
จูดเรือนจูดห้างเพิ่นบ่มีบางอยู่บางเซา
อืม
โอ
อืม
แล้วมีวิธีแก้บ่บัดนี้
้โดยๆ
ก็มีแต่ก็เอาหมูไปแก้มื้อเช้านี้เด้
ว่าแก้เช้านี่บ่
พากันเฮ็ดบ่
ไปแก้อยู่ไสน่ะ
ไปเฮ็ดเช้าอยู่นาพุ่นแหละ
อยู่นาเพชรอยู่นา
โอ้ผิดอยู่นาเนาะ
แสดงว่าผิดอยู่นาเพิ่นอยู่นา
เพิ่นเว้าว่าใดก็เว้าจูดบ่จูดไร่จูดนาสิ
เป็นแนวใด
ให้อยู่หน้าทางนี้ก็หน้าคุณภาพไปทางนี้ก็เขาปลูกมัน
โดย
ทางนี้ก็ พุดชวนมาปลูกชีวิต
อ๋
โอ
อื
กับน้อง
อ
้
ม
แต่ก็ออกฮ้อนออกร้นเพิ่นน่ะ
อืม
อืม
กูข้ออันใหญ่แล้วก็ฮักกูข้อมันน่าสูงๆน่ะ
โดย โอ
เคยกินห้มากมันก็ฮัก
โดยๆ
แต่เนาะเฮ็ดได้เนาะเราก็บ่รู้เนาะ
อืม
อืม
อันนี้หมอเพิ่นก็บ่ได้เว้าบ่ได้เฮ็ดนะหมอก็เขาข้อหน้าเพิ่นน่ะจักๆก็พากันเว้ากัน
แม่นเลยเนาะ
เพิ่นแก้บัดนี้ไข้แน่แล้วบ่แก้แล้ว
โดย
หาก็แก้มาเช้า
นะ
แล้วก็แก้มื้อนี้
นี่แหละ
แก้
เลย
หาก็แก้เมื่อเช้านี้เนาะ
มื้อนี้ ยังบ่รู้ผลดอกเนาะ
กาหมูมาเช้านี่ไปปากอยู่หั่นแหละ
เราก็อยากให้เพิ่นดีเพิ่นเซาเนาะคือต้องเฮ็ดแบบว่าทุกวิธีทางว่าแล้วก็
เพิ่นเกาะลงไข่นั่นตั้งมีดอันตั้งเงาชะเนาะชะเนาะพุ่นน่ะ
เออ
บัดแล้วก็บ่ลงพุ่นน่ะ
อืมอือๆโดย
หายแฮง
หายแฮง นี่หากระโปรงกระแปมไปปล่อยอยู่หั่นเป็นลูกเพิ่นเพิ่นน่ะ
อ๋อ
ลูกเพิ่นก็หาบ่เห็นไผใหม่เพิ่นน่ะ
อื
โอ้อือๆๆ
ม
ปลอมบ่
ลูกที่ว่าอยู่ในป่าในหยังหั้นแหละเนาะพากลูกพาก
หมอว่า ไผใหม่เฮือน
แม่นๆๆ
หยังเพิ่น
ใหม่ชาติบ่มีเฮือนมีชาติอยู่เพิ่นน่ะ
เออ
โดย
เอาก็มีแต่ฟังอาการต่อไปเนาะ เพราะว่าเราก็ไปแก้ตามเพิ่นท้วงแล้ว
ฟังที่ได้หมอเพิ่นท้วง คันเฮ็ดไปยังคะนิ่ง
แม่นๆๆขออนุญาตเนาะแม่นั่งใกล้บ่ได้นี่เป็นจั่งใดก็ย้านเพิ่น
โดย
เทื่อกระโดดใช้
โอ้
ตีสิบ่
อืมอือๆ
เนาะ
เพราะว่าเห็นนั่งฮะ
ตีบ่
ตีเทื่อก็บ่แม่นแม่
อืม
โดย
เออ
เออๆๆเพิ่นก็ คล้ายๆว่าบาดจำได้บาดจำบ่ได้บ่ จำแม่นะ
แล้วก็ไปห้องแม่นะมีแต่ห้องนายห้องแม่
โอ้ห้องนายเนาะ
เออบ่ได้ว่าแม่เอิ้นแต่นาย
ผู้ป้าผู้ลุงบ่แม่นนายแล้วว่ะ
โดย
ตูนั่นนายว่ะนี่ลูกน้องว่ะลูกน้องเขา
อื
<chuckles>
ม
เออๆๆ
โดย
จะกินมานี่ก็ไปนายไปหามาให้กินแน่
อืม
อืมอือๆ
ไป ผู้ไว้เนาะ
แล้วอยู่นี่กินเดี๋ยวนี้ลาวคลำอยู่บ่ หรือว่ากินหยังก็ได้
กินได้อยู่หมูเพิ่นบ่ให้กิน
บ่กินได้แต่หมูแม่นบ่
อืม
อืม
โดย
เพิ่นถามหมู่เนาะ
เมื่อก่อนเพิ่นก็ผู้จบผู้งามเนาะเมื่อก่อน
ตอนเที่ยงน่ะเพิ่นกินหั้นกินนี่หลายเนาะทอดเป็นทอดเป็นหมูเป็นหมูผัดหั้นผัดนี่เนาะเพิ่นกินแล้วพิษ
อื ม
อืมโดย
ตะกี้น่ะไปได้อยู่เนาะ ไปได้อยู่ไปไร่ไปนา
เพิ่นก็ได้ศึกษาร่ำเรียนบ่แต่ตอนยังน้อย
เรียนก็เรียนบ่จบนะเฮาป.3นั่นดอก
อืมออกโรงเรียน
ออกโรงเรียน
อยู่เรือนอยู่ซ่านนี่แม่เฮ็ดหยังเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่
บ่ได้เฮ็ดนะไร่นาก็
เฮ็ดนาก็บ่ได้เฮ็ดซ้ำ
บ่มีรถ
เอ้าอนุญาตถามครอบครัวอยู่พ่อเด้จ้ะผัวแม่
พ่อน้อยนี่บ่
แม่นแหละ
โดย
ตายแต่น้อย
โอ้
อื
อืม
ม
คือยังแต่แม่เดี๋ยวนี้เนาะเป็นเสาหลักอยู่เรือน
โดย
แล้วก็ลูก
แม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะ
จักคนอยู่ในเรือน
สาม
สามคนบ่
สามสี่ทั้งแม่แหละ
ๆอืม
กับผู้ไปไทย
ลูกสามคนแม่ สองคนน่ะไปไทยบ่ลูก
เนาะผู้น้องผู้ชายนี่ไปหน้ากิน
โอ้
อืม
อายุเท่าไหร่ล่ะผู้ชาย
ไปหน้า อายุ 15 ปี
ถามเพิ่นดู ถามเพิ่นดู
เราชื่ออะไร
สุเต้า
สาวเต้า
ทางสาวเต้าเพิ่น
เอิ้นถามไปบ่ดูทีมงานเดี๋ยวมันจื้อ
นี่นี่สาวละน้อยจื่ออยู่แล้วว่า
สาวละน้อย
หลาน้อยได้หลาใหญ่ได้อยาก
<laughs>
<laughs>
โดย จื่อได้อยู่บ่
เคยเรียนนำกันบ่หรือว่าจั่งใด
อืม
มันไปเที่ยวเนาะตะกี้ขาวที่เขาขายเนาะ
บ่
นะ
เอ
เออ
หาเป็นของขายเด้
อ
จำได้
นี่เพิ่นจื่ออยู่เดะหั้น
จื้อได้
เออบ่
หับเข้าขาย
แม่นบ่สาวละน้อย หาบติบข้าว
คิดจะได้
แม่นบ่
ขายบ่แต่กี้
บ่ จั่งว่าเด้อสาวบุญเปียง
บ่จื่อบ่แต่น้อย
<laughs> ข้อยจำบ่ได้เดะ
นี่
อืม
ตั้งแต่น้อยๆบ่
เพิ่นยังจื่ออยู่เดะเป็นเสี่ยวกันเพิ่นว่า
โดย
เป็นจั่งใดดีใจบ่หมู่มาเยี่ยมมายาม อืม
ได้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่สาวเต้า ได้กินหยังแหน่แล้วมื้อนี้ฮะ
เอาเขากินเนี่ย
อ่า
เขากินนะเพิ่นหอย
เออ
กินได้
คันถามนี่เพิ่นสิอยากโลดบ่
เพิ่นถาม
อ๋อคันถามแล้วอยากแล้วเนาะ
ไม่ได้
นมก็กินอยู่บ่
ให้ไปกิน
เจ้ายังกินบ่
อยาก
น้ำมาก่อนนะล้างมือสิกินนี่ไว้แน่ไปเอาไปเอากินแน่
อืมทุกคนเลย
เพราะเรื่องหยังก็กินได้แม่นบ่
เออ
ยังอยากกันนะ
โดยโดย
นมมาได้ฮะ
กินแล้วบ่นมนะ
ลองดูไหมมาทางนี้ก็ได้มั้ย มาทางนี้ก็ได้
ก็คือถามยังอยากอันนั้นเนาะ
ถามมาดู
เพิ่นจึงว่า
หมู่นะหมู่จ้ะ
อันนั้นได้อยู่บ่ จื้อได้เนาะหมู่คู่ฮะ
ได้
เพิ่นบ่ค่อยเว้าได้แน่บ่ได้แน่
เพียงก็จื้อวะ
เพียงก็จื้อ
อ้าวจื้อบ่ข่อยกะ
เออ
เคยไปเล่นนำกันบ่ตะกี้กับทางบุญเพียง
เนาะ
เรียนนำกันบ่
<laughs>
เรียนห้องใดก็ ตอนเราเรียนนำกัน ข่อยคุ้นๆหน้าอยู่ได้หากบ่จื้อเพิ่นเลย
เพิ่นเรียนป.3ได้ เอ๊ะหลายปีผ่านมา
แสดงว่าทางบุญเปียงจบป.3บ่เนาะ
แต่ยังน้อยพุ่นเนาะ
โหดิ
เพิ่นจื้อได้แต่ว่าทางสาวเปียงนี่บ่จื้อเลยทุกคนเลย คือสิน้อยแฮงอันนี้เนาะ
<laughs>
อืม
ความจำเพิ่นก็ยังดีอยู่เนาะบางข้อ
เอาหนังลงหนังลงเออ
ลงก่อนนะ
อืมๆคันว่าเราถามแนวใดเพิ่นก็สิอยากแนวนั้นทุกคนเลย
บัดอ้าวข้าวน้ำสำปลาที่สมัยบ่ได้เห็นหน้า
มันไม่เขานะ
เอาอีกแล้ว
คือบ่อยอย่างไรนุ้ยลูกเขียวเฉพาะจะเป็น
ลูกเขียว
ถ้ากินอยู่เพิ่น
มากินข้าวบ่
อ่าเออๆเพิ่นอยากกินข้าวเนาะ
แม่หาข้าวให้กิน
ตามเข้าก็อยากเข้าเนาะ
เพิ่นยืนทานเต่าอยู่
ก็คือสิอย่างเนาะบทตัวนี้มันก็เวลามันเท่าไหร่เจ้า
11 โมง
อืม
ข้าวเที่ยงแล้วเนาะ
สิเข้าบ่ายแล้วเด้
เอาเลย
กินข้าวแล้วทุกคนเพิ่นว่า
แซ่บ
แซ่บเด้อ
อืม
ส่วน FC กินข้าวนำเนาะทุกคน
ได้ยังกินมื้อนี้นะ
กินไก่ละ
ปิ้งไก่ลาด
อืมอืมอืม
กินข้าวแซ่บแล้ว
โอ้ยนางเปะ
มันไปนั่งเปียกมันนั่งทุก
เนี่ยทุกคนไปกินข้าว
เออเราจำกินได้เลย
แซ่บบ่
อืม
อืม
เฮือนก็บ่ได้ปูสาดเป็นจั่งใดแม่จังว่าบ่ปูสาด
โอ้ยหือ
เพิ่น เพิ่นฮื้อออกบ่เวลาปูนะ
เพิ่นบ่มักบ่หรือว่าแนวใด
มันหือโอ้
แต่ว่าแบบว่าอั่น
เนาะ
สาวต้าวได้ฮื้อออกเนาะ
ขออนุญาตบัดคำแบบว่าเพิ่นปวดถ่ายปวดหยังนี่เพิ่นบอกเองบ่
บอกเอง
โอ
เออ้
อืมอือๆ
เอาแม่พาเพิ่นไปถ่ายเบาถ่ายหนักอยู่ทางใดบัด
บอก
โอ
อื้
จะ
ถ่ายอยู่กับที่เลย
ม
กับทีแล้วคุณปล่อยก็ยังมาไปเลย
ปล่อยบ่ได้เนาะ
เอาเพิ่นปล่อยลงไปแล้วก็ไปลง
คันปล่อย
ปล่อย
ไปถมเอา
ให้เพิ่นแล่นไปเลยแม่นบ่
ไปเลย
อืม
บ่แพ้เพิ่นได้แฮงเพิ่นเนาะ
โดย
ก็คือถ่ายหนักถ่ายเบาผ่านอยู่นี่เลย
ถ่ายนี่เลย
แล้วก็ลงไปเก็บอยู่หลุมเอา
เก็บเอา
เอ
แม่เก็บ
โอ้เก็บ
อเก็บเมียนอยู่หลุม
ลูกน้องได้เก็บ
ลงไปเมี้ยนเนาะว่าอีเนาะ
แม่เพิ่นเมี้ยนโอ้
ไปเก็บไปเมียนอยู่หลุมพุ่นไปถม
โดย
แสดงว่า
ไปหยัง
แม่นะ
ย้านว่าแบบ
กินอยู่นี่นอนอยู่นี่เนาะ
ใส่โถใส่หยังบ่ได้บ่ ไปบ่สุก
โอ้โหจะมีวันนั่งมันมอนั่นเนาะ
ย้านเราบ่นั่งจั่งซี้บ่ อืมย้านว่านั่งแบบ
แล้ว
อืม
ใส่โถใส่หยังหั้นนะ
ยิ้มมัน
อยู่นี่เลย
ยิ้มแล้วเนี่ย
ก็
เทื่อ
ได้เดียวเนาะ
พอง่ายค่ะเนี่ย
สี่หาเทื่อได้มันนะ
ติบข้าวให้ไผเกาะ
บ่ ติบข้าวโอ
พอง่าย
ติบข้าวอยู่พอ้งา
ติบข้าวยังพองา
นะ
จื้อเลย
ซื้อนำเพิ่นบ่
อืม
อืมอือ
ข้าวนี่ซื้อเอาบ่
ชื่อเหรอ
โอ้บ่จักปีแล้วบ่ได้เห็นนะ
จำนะมันติดอยู่บ่นั่น
ปีกานี่ละที่นี่นะไปเฮ็ดน้ำป้า
จำหลายเค็มแน่เนาะเกลือ
เห็นน้ำปลา นาเองมีอยู่บ่แม่
นี่บ่ได้เฮ็ด
ผู้ใดเฮ็ดบัดนี้
เขาเอื้อยน้องได้เฮ็ดเขาให้ชีชอบ
กินหยังบัด นม
น้ำมัน
โอ้เพิ่นแบ่งให้ค่านาหั่น อาสิกินนมแล้วบ่แม่เนาะ นมหยังน้อในมือฮะตาตารู้จักอยู่บ่
คือพอ
เล็กตะซอย
จะซอย
อื
โอ้เพิ่นจำได้อยู่
ม <chuckles>
นี่เราก็จำได้
โดย
อืม
ก็คือหมู่คู่มาทักทายเพิ่นจำได้บ่แบบลิ้นเคยอยู่นำกันตั้งแต่ยังน้อยมา
จื้อ
จำได้เนาะ
อืมเพิ่นก็ยังจำได้อยู่เนาะ
ลุงป้าน้าอาเด้รู้จักบ่
จักอยู่ลงกับป้าลุงกับจักเอื้อยบุญเอื้อยใบกับจักคันปล่อยไปเรื่อยไม่ไว้
เออ เออคล้ายๆว่าจำได้หมดทุกคนที่เคยเห็นเคยอยู่นำกัน
อืม
อืมอือๆ
แต่ว่าเวลาขึ้นนี่ไปโดยที่บ่รู้จักกลับประมาณนี้บ่
ไปเลยไปหน้าเลยๆเนาะ
เลยไปหนาเลย
อืม
แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ไปแบบว่า ร้ายหรือว่าตีผู้อื่นแม่นบ่
ตีผู้อื่นเนาะไปนำคนอื่นเด้
ก็คือแต่ว่าไปนำผู้อื่นซื่อๆ
พูดแม่ไปห้องกะแม่ไปนำกำลองกันนำแหล่งแหล่งไปเฮ็ดนี่กะ ห้องให้มาก็บ่มาแล่นต่อ
อื
คือไปเรื่อยๆเนาะ
ม
กำลังใจแล้วล่ะวะ
มันเกิดก็คือว่าผู้ญาติเนี่ยก็คือละบ่าวได้ไปนำน่ะขี่รถชอดมา
อืม
มาก็จะเมื่อจะผูกเฮาเลยก็บ่ผูกว่ะ บ่ใช่ถูกใช่หยังเลยบ่ใช่
อืม
มากันยั่วขึ้นเฮือนก็ใช่ว่าบ่ใช่ใช่ก็ไป
โดย
ติบนี่คือนี้
อืม
อาๆๆ
ก็คือเพิ่นก็รู้อยู่เนาะ
เออ
ก็บ่เดียวติบคือเลยเนาะ
อืม
อืม
เอาไปเปลี่ยนมา
จะได้อีกวันนี้
ผ่านผู้เขียนมาแน่เพิ่นว่า
สิมัดแขนให้
เพิ่นอยากได้ผ้าแขน
ได้ผ้าผูกแขน
คนเลย
เพิ่นสิเฮ็ดหยังเด้บัดนี้เนาะ
ให้เนาะ คนเฮา
เอาตัดนะแผลเอาตัดนะ
โยนมาให้ทิดอ่องโลด
เพิ่น
พี่น้องสิเฮ็ด
เพิ่นเอาผ้าผูกแขนมาให้
เพิ่นรู้จักเด้อว่าทิดอ่องทางนี้
ประเด็นในช่องวานว่าที่น้องเป็นนานไอ้ลามหั้นนะ
เออเพิ่นรู้จักผัวต่อแขน
ให้ผูกแขนให้บ่
สิเฮ็ดให้สิมัดแขนเอิ้นขวัญให้เด้อ
โดย
สิเอิ้นขวัญมา
คนทีมงาน
อยู่เก้าอยู่กระหม่อมทีมงานเราเนาะ
ต่อแขน ต่อแขน
เนาะ
เด้ผายเพิ่นกันทั้งแม่เพิ่นเตรียมมาให้อยู่
เพิ่นเฮ็ดไว้ให้นะ
แม่เฮ็ดไว้แล้ว เอามา
พ่อแม่พี่น้อง
ผู้ละเส้นผู้ละใดเอาผู้ละใด
คุยรายแล้วยังมันเป็นพรีเซนต์ผู้ใดอยู่อะ
เอออย่าได้ไอ้ลามเฮา
หลายคนผูก
เอาเส้นใหญ่เลยไอ้ลามเฮา
ใน
เอ้าหลายคนผูกบัดนี้เจ็ด
มา
อ่ะทุกคนนะ
เอาศิลัดได้จ้ะ เอาบาศิลัด
อ่ะสาระน้อย
อยู่บ่
โดยโดย
ใบยังอันเนี้ย
ไม่เช้า
เอาใบนี้ใบยังนี่
ไม่ห้า
ใบ
อันนี้ได้ใบยัง
ใบหนึ่ง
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 ใบหนึ่งบ่บักหลายหนึ่งนะฮะ
รวมเบิดเท่าไหร่รวมเบิดนะ
ห้า
5,000บ่
ห้าใบ
เออ
อันนี้คือเนาะจักพันกีบนี่
5,000 กีบนี่
5,000 กีบ
อันนี้ได้จ้ะ
จืออยู่
5,000
5,000 กีบอีกเอารวมกันเป็นเท่าไหร่นี่
เงินไทยก็40 บาท
เออถึง
10,000 กีบ
10,000 กีบเนาะ
เก่งเก่งเก่ง
ยอด
เก่งเก่ง
คณิตศาสตร์เก่งหลายเนาะ
ยังหูใบ10ใบ20อยู่เนาะ
แขนให้เพิ่น
เรียนฮอดป.3เพิ่นก็ยัง
ได้เงินสิไปซื้อหยังได้เงินบัดนี้
สีสวยคำได้มาขายเยอะ
เด้อ
ซื้อสวยคำมาขายนะทุกคน
เลย
เพิ่นสิไปซื้อสลอยก็มาขาย
ขายซาบุญเปียงกับซาละน้อยบ่
เอามื้อนี้ก็ทีมงานเฮาทั้งหมดเนาะก็สิบ่มีหยังดอกมาต้อนมาฝากก็สิผูกคอต่อแขน
อวยพรให้เพิ่นเนาะ
พรให้เพิ่นนี่เศร้าไว
โดย
กำลังใจเล็กๆน้อยๆว่าซั่นๆ
ๆหากะ
โดย
พากันมาเป็นครั้งแรกเนาะ
แม่น
ก็เห็นแต่ในโซเชียลที่เพิ่นลงๆกันนะ
เนาะ
มีโอกาสมาเวียนเยี่ยมยามซะ
เอาไว้เห็นเพิ่น
ขายชื่อเนี่ยว่านี่ลังมาหลายบาท
อืม
มาชื่อนั่นสาม
เอาก็คิดว่ามีเงินอยู่บ้านนี่หั้นนะคิดว่าอยู่บ้านอื่น <laughs> ไม่เคยเห็น
แมว
สิให้ทางอ้ายใหญ่เพิ่นนำพาเนาะ
แม่นแม่น
ก็ขอเชิญนะขอเชิญทางไอ้ลามเพิ่นทุกคนเลย
ไอ้ที่อ่องเนาะ
ไอ้ทิดน้องนั่นแหละ
อ้ายสิต้องให้นำพาทุกคนเลย
ไปได้นะ
จะรู้เลยค่ะ
การดู
กันโดย
เอาไอทีน้องเพิ่นออกก่อนเลยไอทีน้องนำพาไอ้น้องเขาเออ
คือว่าเป็นไอ้ใหญ่ในทีมงานเฮาเนาะ
แม่น
ต้องให้เพิ่นนำพาทุกคนเลย
ເພິ່ນແຮງ
ได้หลายเส้นเลย มามามาอาจิผูกให้ป้าสองเบื้องแล้วบ่อยผูกนะ ความมือลงบัดนี้ เอามือลงได้บ่เห็นบ่นี่ ความลง เอาให้กว่านี้ให้กว่านี้ไงมือขึ้นบัดนี้ ดีกว่าเขาเด้อขวัญเจ้ามาโฮมได้อยู่ดีมีแฮงให้กลับมาเป็นคนฮู้ผู้ดีของพ่อของแม่ได้รู้จักคอยจับความบอกแม่บอกให้ฟังความเด้อ
เด้ออยู่ดีมีแหง
กินข้าวกินน้ำก็
ดี
มาปกติ ขวัญไปอยู่ไสให้กลับขึ้นมาอยู่ขม่อมเจ้าได้เนาะ พ่อแม่ก็หักหอมได้เอื้อยไอ้น้องต้องการคนดี กลับคืนมาเลยเนาะสิ่งที่บ่ดีก็ให้หนีไปได้จากเจ้า กลับคืนมานะ เป็นคนอยู่
เอาไว้ๆเด้อ
พ่อน้องแม่เนาะ
เจ็ดเครื่องทำมาหากิน
พ่อแม่เป็นคนมาใช้เด้อ
หมู่คู่ก็ถ่าอยู่นั่นแหละ
ยังหนุ่มยังน้อยอยู่งามอยู่
ผู้ดี อนาคตยังยาวไกลได้นี่แหละแม่รอผลอาศัย ดีเจ้าเด้อนางเด้อ
เฮ็ดข่อยบ่นี่
อายุวันโนสุขังพลัง ป้ามันยืนมันยืนบัดนี้
เต็มแขน
ดีใจบ่
เนาะ
ดีใจบ่
ดีใจอยู่บ่ ดีใจอยู่
ยังอยู่หลายเส้นเลย
บางทีหลัดกันเนาะ บางทีหลัดคนรอพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
1 2 3 4 5 6โต๊ะไปซะเด้อนะสิ่งที่บ่ดีออกไปนำผ่านสิ่งดีแล้วเด้อ
นี่
ฟ้องแล้ว
นะงั้นเลย ให้ดีกว่าเขาดีกว่าเขาเด้อบัดนี้ ให้สิ่งดีให้เจ้าเซาไวๆเนาะให้กลับมาเป็นปกติว่าซั่นซะให้ผู้สุคนผู้ดี ฟังคำพ่อคำแม่หรือว่าคำ ไอ้น้องนั่นแหละ นี่ก็อยากที่สำคัญก็คืออยากให้เจ้าเซาไวๆเด้อ สาธุ
ถู
คนรอเนาะ
ลาหมดนะลาแม่
แม่น
โดย
เอามาคราวนี้จะได้ทีมงานเขาเนาะ
โดย
ก็ผู้ก่อตะแคนได้พรให้ทาง สาวหยังก็
สาวเต้า
สาวเต้า
เต้าเนาะ
กับแม่
เป็นทีมให้แล้วก็มีแต่ว่าสิขอ กลับแล้วบัดนี้เนาะทุกคนเนาะ
ทีมงานเดลากลับได้ไหมเด้อไปเด้อ
บ๊ายบาย
เพิ่นรู้ว่าสิกลับบ๊ายบายเด้อ
โดยไว้มื้อหน้าสิมาดินน้ำใหม่เด้อ
เอาไว้ๆเด้อ
หลังเข้มจีเน่งนะ
โอ้ โดยคือเจ้าอยากบ่ อยากนางเข้มกับสิ้นแห้ง
ชิ้นแห้งหยังหมูนี่กินบ่ได้เด้ชิ้นแห้งหมูเนี่ยเนาะ
ชิ้นแห้งงัว
ต้องชิ้นแห้งงัวแม่นบ่
ชิ้นแห้งงัวน้อย
ชิ้นแห้งงัวกินได้อยู่
ชิ้นงัวชิ้นควายนี่กินได้บ่
หนังเข้มเด้
หนังเข็มหนังควายแล้วเนาะ
ได้
หนังงูมันไม่ได้เด้อ
คืออยาก
บ่มักบ่อ่อนปลาขี้เล็กชะนัง
กินกันเนาะ
กินเด้อจัน
หน้าเด้อ
มื้อหน้าสิเอามาฝาก
เอาทีมงานเฮาก็สิได้ลาคำล่มเนาะ
โดย
มื้อหน้าสิมาเยี่ยมยามใหม่เอาอีกแล้ว
โดยว่าอีกแล้วเนาะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
สบาย
สบายดี
สบายดีเนาะ ກໍໂອເຄເນາະທຸກຄົນເນາະ ທາງສາວຫຼ້ານ້ອຍພ້ອມທີມງານກໍໄດ້ເຂົ້າໄປໂອ້ໄປລົມນຳຄອບຄົວຂອງແມ່ຄຳ ແລະກະນ້ອງເຕົ້າເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຄືເມື່ອກ່ອນເພິ່ນກະບໍ່ໄດ້ເປັນຫຍັງທຸກຄົນເລີຍ ເພິ່ນກະຮ່າງກາຍສຸຂະພາບແຂງແຮງເນາະ. ແຕ່ວ່າມາປັດຈຸບັນນີ້ ຄືຈັ່ງໃດໄປຫາໝໍກະເພິ່ນວາງຢາໃຫ້ເນາະ ກະຄືມາກິນ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ກິນຢາຕໍ່ເນື່ອງເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຄືທາງແມ່ເພິ່ນກໍບໍ່ມີເງິນໄປຕໍ່ຢາວ່າຊັ້ນຊະ. ພໍທາງເພິ່ນບໍ່ໄດ້ກິນຢາຕໍ່ເນື່ອງເນາະ ອາການເພິ່ນກະຊິເລີ່ມຂຶ້ນທຸກຄົນເລີຍ. ກໍຄືຄິດຢາກໄປກໍໄປວ່າຊີ້ຊະທຸກຄົນເລີຍ ກໍຄືໄປແລ້ວບໍ່ຈັກມາເນາະ. ຄືທາງແມ່ເພິ່ນກະເບິ່ງແຍງ ຫຼືວ່າທາງແມ່ເພິ່ນກະເປັນເສົາຫຼັກທຸກຄົນເລີຍ ເພາະວ່າທາງພໍ່ຂອງເພິ່ນເນາະ ກະເສຍໄປຕັ້ງແຕ່ເພິ່ນຍັງນ້ອຍໆເນາະ. ທາງຄອບຄົວເພິ່ນກະມີຢູ່ສີ່ຄົນເນາະທຸກຄົນເນາະ. ກະໜ້າເຫັນມົກເຫັນໃຈຢູ່ທຸກຄົນເລີຍ ກະມີແຕ່ວ່າຂໍໃຫ້ເພິ່ນເຊົາໄວໆເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຄັນວ່າຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເນາະ ຫຼືວ່າໃຈບຸນຢາກຍື່ນມືເຂົ້າມາຊ່ອຍເຫຼືອ ກະສາມາດຕິດຕໍ່ສາວຫຼ້ານ້ອຍໄດ້ເນາະ. ສາວຫຼ້ານ້ອຍກະຍິນດີເປັນສະພານບຸນໃຫ້ທຸກຄົນເລີຍ. ມື້ນີ້ສາວຫຼ້ານ້ອຍກັບທີມງານກະໄດ້ມາເປັນຄັ້ງແລກເນາະທຸກຄົນ. ກ່ອນອື່ນກໍຂໍຂອບມົກຂອບໃຈ FC ທຸກຄົນທີ່ວ່າເບິ່ງຄລິບຂອງສາວຫຼ້ານ້ອຍຕັ້ງແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບເນາະ. ກໍຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບບໍ່ໃຫ້ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ບໍ່ໃຫ້ມີທຸກຄົນເລີຍ. ປາດຖະໜາສິ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ດັ່ງນັ້ນເນາະທຸກຄົນເນາະ. ອັນນີ້ກໍຊິເປັນທາງເຮືອນຂອງແມ່ຄຳເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເຮືອນເພິ່ນກະປະມານນີ້ທຸກຄົນເລີຍ. ກໍໂອເຄເນາະ ມື້ນີ້ສາວຫຼ້ານ້ອຍກໍຊິຂໍໂຕກັບກ່ອນທຸກຄົນເລີຍ ໄວ້ເຈີກັນໃນຄລິບໜ້າເດີທຸກຄົນເດີ. ສາວຫຼ້ານ້ອຍກໍຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.